อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยงานจบแต่หวานไม่จบนะคะ เอฟ ซี เมื่อล่าสุด ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รัก บัดดี้ที่รู้ใจ เขาออกงานอีเวนต์ Grand Opening ยูเรนัสคลินิก ณ เซ็นทรัลพระรามสองด้วยกัน หลังจากที่จบงานหลายๆคนเขาก็แยกย้ายกันพักผ่อนอะเนอะ แต่คู่เข้มมุกเขานัดทานข้าวต่อกันค่ะ แถมหนุ่มเข้มก็ยังขออวดความหวานความหิวใจนี้ ผ่านไลฟ์สดทาง TikTok กันหน่อย เขาคุยกันไปทานข้าวกันไป ไม่เรียก feel แฟนก็ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วใช่ไหมล่ะคะ เอฟ ซี เขาอยู่ด้วยกันนะ แต่เราทำไมเขินอะเนอะ
ถามสิ
ถามว่าอะไร
ไม่รู้ เขาชอบถามหาชอบชอบชอบถามหาเธอ เอาพี่มุกอยู่ไหน พี่มุกไปทำอะไร เจอพี่มุกว่างไหมครับ เนี่ยพี่มุกอยู่นี่นะไม่มีใครถามสักคน
ไม่หรอก มันอร่อยไม่เค็ม ไม่พูดจริงไม่โกหก
เฮ้ย
เขาอ่อนไหมเอาดีๆเห็นปะ โกหกมากเลย
แต่ฉันได้ตังค์
เออ ได้
ได้ไหม ไม่ฉันได้ตังค์เพราะว่าเขาส่งมาของฉันหน่อย
โอเค ได้เยอะป่ะ
มุกระวังเสื้อมันโป๊ะ เรียกว่าอะไรวะ ดึงบนเจอล่างอ่ะ ดึงล่างเจอบน เสื้อตัวกระจิตเดียว
เออจะอาปากก็เกรงใจ